เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
พลอยใส ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ ไว้คุณมีเงินเมื่อไหร่ค่อยมาคืนชาวบ้านที่หลังก็ได้เนี่ย ไม่ยอมเป็นแฟนในเสียกวงมันแบบนี้เนี่ยเหรอวิธีการแก้ปัญหาของคุณน่ะ พลอยใส
ให้มาแล้วมาแล้วมา
ไหนว่าสนิทกันนักไง แค่นี้ก็อ่านใจพลอยใสไม่ออกไม่เข้าใจหรือไงว่าเขาไม่อยากให้ไอ้เพชรกับครอบครัวเขาเดือดร้อน
ก็ถึงกับยอมเป็นแฟนในเสียกวงแบบนี้ผมว่ามันสยดสยองจะตายครับ
ไม่ต้องห่วงนะใครไม่ซวยจริงเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนให้เสียกวงมาหรอก พลอยใสไม่ซวยแบบนั้นแน่นอน
ไอ้เปิด กลับบ้าน
ว่าที่พี่เมียในอนาคตบ้านพี่หนักเกินไป พลอยใสกลับไม่ไหวหรอกให้อยู่นี่ดีแล้ว
หุบปากไปเลยไอ้ปลาดุกมีหนวด นี่นางพลอยฉันเข้าใจนะว่าแกอยากได้เงินไปใช้ชาวบ้านเขาแต่ถามหน่อยเถอะคิดถึงความรู้สึกของฉันบ้างไหม
คิดสิ ฉันถึงต้องรีบหาเงินอ่ะเพราะไม่อยากให้ใครมาดูถูกครอบครัวเราได้
ฟังให้ดีนะ ใครจะคิดอะไรเนี่ยฉันไม่สนใจ เพราะว่าฉันเนี่ย ไม่อยากให้ใครรังแกน้องฉัน ครั้นโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้
พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย
น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา
สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้าอันกว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอ่ย
ขายบ้าน อะไรอะพี่ อย่างเงี้ยทุกคนก็เดือดร้อนไปกับฉันหมดอะสิ
บ้านหลังเดียว ถ้าไม่ตาย เราคงจะหาใหม่ได้ แต่ครอบครัวที่เรารักสิ ถ้าหากว่ามันต้องสูญหายไป มีเงินเท่าไหร่ มันคงซื้อกลับมาไม่ได้หรอก
เป็นวันแรกที่มันพูดได้ดีนะ แถมคมด้วย
พลอย แกจำไว้เลยนะ ไม่ว่าจะเงินทองของมีค่าอะไรก็ตาม มันไม่สำคัญสำหรับฉันหรอก น้องสาวดีๆต่างหาก ที่ฉันต้องการ
พี่ชายดีๆอย่างพี่เพชรอ่ะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตฉันเลยนะ
ไอ้บ้าชมทำไมเขาอาย
เฮ้ยนั่นมันเงินที่หายไปนี่นา
เงินอยู่นี่เองอยู่ตรงนี้
เอ้า โอ้โหพลอยใสทำไมเซ่อซ่าแบบนี้เนี่ยฮะ
เนี่ย ไอเทวดาปากเสียเขาเรียกว่าความรักความเข้าใจทำให้สิ่งประหลาดใจมันเกิดขึ้นต่างหากแล้ว
นี่ทุกคนดูนี่นะ
เงินหาย หลายๆคนเนี่ยอาจจะตกใจคิดว่าไอ้พลอยมันเล่นกลใช่ไหม คอยดูให้ดีเสกให้ตู้หายเลย
เฮ้ยนี่จะบ้าเหรอพี่เพชร
นี่ที่จริงแล้วอ่ะเงินมันไม่ได้หายไปไหนหรอกนะ นี่ ฝาตู้อ่ะมันหลวม เงินมันก็เลยตกไปอยู่ข้างหลังนี่ไง
พวกเราต้องขอโทษพลอยใสด้วยนะที่มองพลอยใสผิดไป
ไม่เป็นไรหรอกจ้าในสถานการณ์แบบนั้นน่ะเป็นใครใครก็เข้าใจผิดทั้งนั้นแหละ และฉันก็เข้าใจนะว่าทุกคนอ่ะไม่อยากให้คนที่ไม่ดีอยู่ในซอยเราด้วย
ใช่ใช่แค่พวกเรา
น้องฉันเนี่ยเป็นคนดีที่หนึ่งเลยใช่ป่ะ
แต่ฉันจะเป็นคนดีอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะถ้าไม่ได้กำลังใจที่ดีจากครอบครัวของฉันน่ะ
น้องสำลี พี่สำรวม
และคนที่สำคัญที่สุดอ่ะที่ทำให้ฉันทำความดีและเป็นกำลังใจให้ฉันมาตลอดอ่ะก็คือ
ใครอ่ะ
พี่เพชร
โอ้โห
พี่ชายที่แสนดีที่สุดของฉันน่ะ
แล้วพี่จอร์จไปไหนเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ก็คือตอนนี้เงินได้ถูกส่งมอบให้ทางการเพื่อไปซ่อมสะพานแล้ว จอร์จก็เลยอาสาไปช่วยคุมงานให้ และแถมยังได้แรงงานกิตติมศักดิ์อีก2 คนเลยนะ
ใครอ่ะ
เร็วๆเลยสิ
เฮ้ยหยุดบนนาทีให้กระโหลกตันมึงรีบไปซ่อมสะพานให้เสร็จเร็วๆกูจะได้ทอดไปหาน้องพลอยใสเขาเว้ย
โอ้เดี๋ยวลือก็ตกสะพานอีกรอบนึงหรอกนี่พอลือมาเป่าหูอ้วรู้เปล่าทำให้อ้วได้เข้าใจพลอยสายผิดเรื่องราวในบานปลายใหญ่โตขนาดเนี้ยฮะ
โอ้ยกูว่ามึงโง่เองหรือเปล่าว่าเดี๋ยวป้าดี
เอาเงียบเงียบทั้งคู่เลยไปรีบไปทำความดีไถ่โทษที่ทำให้พลอยใสจะต้องลำบากไปละไปเลยไปทั้งคู่เลยไปเลย
ไปที่ว่าจะบอกอะไร
เฮ้ยไม่ต้องดันแล้วกูไปอยู่แล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เฮ้ย นี่ สาธุ ลงโทษพวกเขาแบบเนี้ยไม่หนักไปหน่อยเหรอ
อย่างนี้สมควรแล้ว โกตันตื่นตูมสร้างเรื่องจนคุณเดือดร้อน แต่เสี่ยกวงนะอาศัยตอนที่คุณมีปัญหาก็จะเอาเปรียบคุณซะอีก ชอบสร้างเรื่องยุ่งซ้ำเติมคนอื่นแบบนี้มันก็ต้องโดนอย่างเงี้ยแหละฮะต้องลงโทษซะบ้าง ไม่งั้นคุณก็จะหาว่าผมเนี่ยนะเป็นเทวดาไม่ใช่มืออาชีพอีกแล้วฮะ อย่างเงี้ยดีแล้วสองคนก็จะได้รู้ว่าเวลาที่มีปัญหาหรือเวลาลำบากเนี่ยคนเราต้องช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือกันแบบนี้เนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนขอที่ขอที่โอ้โอ้ โอ้เฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยอะไรกันวะ
ความรักความเข้าใจคือสายใยของครอบครัว มันเติมกำลังใจดีๆ ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อเป็นกำลังให้เขาได้สร้างความดีต่อไป สาธุ
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ